สวัสดีครับทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้เป็น EP พิเศษเนาะไปหาอะไรกินที่แบบอร่อยๆไกลหน่อยนะฮะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ปีนังมาเลเซียนะ โดยการโดยสารรถไฟนะครับ เป็นรถนอนเนี่ยข้ามคืนไปเลยเนาะแต่ว่าเดี๋ยวเราไปลงที่หาดใหญ่ก่อนนะฮะแล้วก็เดี๋ยวต่อรถไฟเนาะไปที่ปะดังเบซาร์แล้วก็ต่อรถไฟอีกแล้วก็ไปต่อเรือนะ เดี๋ยวไปดูกันว่าเราจะไปเจอของกินอร่อยๆคุ้มค่าการเดินทางไหมนะครับ ไป ถึงกรุงเทพอภิวัตรแล้วครับ เดี๋ยวเราไปชานชาลาอีนะ มันจะเป็นรถไฟไปหาดใหญ่เนาะที่นี่ไม่ค่อยมีร้านขายของที่แบบเป็นสะดวกซื้อแบบที่เรารู้จักกันนะ ก็จะเป็นร้านเล็กๆกันนะครับ ก็ของอาจจะไม่ค่อยครบเท่าไหร่เนาะอาจจะต้องเตรียมกันมานิดนึงฮะแต่ว่ากาแฟใช้ได้นะ นี่เขามีป้ายบอกเวลาด้วยนะครับ ชัดเจนดีนะ ก็ดูจากป้ายนี้ได้เนาะพนักงานค่อนข้างน้อยนะครับ เพราะว่าอาจจะเป็นเพราะว่าสถานีมันโคตรใหญ่อะทุกคน จะขึ้นรถไฟแล้วมาแล้วครับ จอดรอแล้วรถไฟอยู่ข้างหลังผมนี่ ไปฮะ ไปแล้ว แล้วพวกเครื่องดื่มอันนี้มันมีเมนูไหม
ซี่มีน้ำแดงน้ำเขียวลูก
อ๋อ
จ้ะโอนตินร้อนกาแฟร้อน
งั้นเอาข้าวก่อนแล้วกันครับ ได้ครับ ขอบคุณครับ นี่ก็คือเป็นเมนูแรกที่ทานบนรถไฟเนาะไม่รู้อร่อยป่ะ สั่งแรกก็ให้เขามาที่แบบที่นั่งเราได้เลยนะ ไม่ต้องเดินไปตรงตู้เสบียงก็ได้ นั่งดูไปชิวๆนะแกงเผ็ดเป็ดย่าง
แกงเผ็ดเป็ดย่าง
ไหนดูหน้าตาดิ
นี่ก็ดูโอเคอยู่
ได้กลิ่นหอมนะ
สถานีถัดไปที่ขบวนรถจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสารคือ สถานีราชบุรี
เดี๋ยวมัดมือชกกินเลย เป็นไงบ้าง
อืม
อร่อยป่ะ อร่อยไหมอาหารรถไฟ
อืมไม่แย่ไม่แย่หรอก
ไม่แย่นะ190
190
อืม
ก็แพงอยู่นะ
ก็คือมีอะไรบ้างอ่ะ มี
มีปอเปี๊ยะทอด
ปอเปี๊ยะ นะฮะแล้วก็มีแกงจืดด้วยนะ
อืมมีแกงจืด
เออแล้วก็เป็นผลไม้
อืมแค่นั้นละแล้วก็น้ำขวดหนึ่ง
น้ำเสียเงินนี่
รวมอยู่ในชุด
อ๋อ อร่อยนะ
อืมใช้ได้แต่ว่า
แพงเงิน
ก็แพง
ใช่ใช่ อยู่ปีนังแล้วฮะ
อืม
เขาบอกว่าอ๋อไม่ใช่สิเดินทางจากกรุงเทพมา24 ชั่วโมงนะนี่น่าจะ25 ชั่วโมงแล้วแหละ คือ ทรหดเหมือนกันนะฮะแต่ว่ามันไม่ได้ลำบากหรอก
สนุกดีนะ
ส่วนใครที่บอกว่ารถไฟไทยเนี่ยหนาวมากไม่จริงฮะผมแม่งนอนต้องแก้ผ้า อุตส่าห์เอาขนเป็ดมานะดูในรีวิวเขาบอกว่าหนาวมากไม่จริงฮะร้อนมาก บรรยากาศก็อึมครึมอย่างนี้ทั้งวันเลยนะเนี่ย โอ้โห คลาสสิกดีนะฮะ คน Samosa น่ากินมากเลยระหว่างทางเดินไปโรงแรม อ๋อลอง Samosa ดีกว่า
มาอัน
อุ้ยร้อนมากอ่ะ
นี้ onion คืออันนี้
ร้อนมากร้อนมาก
ไม่ออก
Samosa ไก่อ่ะทุกคน
เฮ้ย
เฮ้ยอร่อยมากอร่อยมาก
อันนี้ไก่เหรอ
อร่อยมากลอง อร่อยจริง รสชาติแขกเลย4
อืม
ชิ้นนี่ประมาณ40 บาทเนี่ยไม่ถึงด้วย35 36 บาทนะครับ
เผ็ดนะเผ็ดร้อน
เผ็ดร้อนเลยอร่อยอ่ะ Samosa ไก่
ร้านเนี้ย
บางแกขายดีนะ เดี๋ยวไว้แปะ location เนาะ
อร่อยนะ นี่น่าเห็นคนเขายืนต่อคิว เราไม่ได้ล้างมือเลยลืมทำไงอ่ะ
ไม่ได้หรอก
ช่างแม่งเหรอ อร่อยนะ
อร่อยอร่อยจริง อร่อยจนตอนนี้งงว่าโรงแรมไปทางไหนน่าจะเลี้ยวซ้ายข้างหน้ามั้ง พลาดไม่ได้เลยนะ ลอดช่องเซนดอลใช่ไหม ดูดิ น่ากินอ่ะ4 เหรียญ 5แป๊บหนึ่ง น่ากินนะ นี่ลอดช่องสีมันไม่ค่อยสดนะ สีมันแบบค่อนข้างจืดๆหน่อยลองชิมดิ หวานนำเลยอะ รสชาติดีนะ ถั่วแดงน่ากินนะเนี่ย มีเส้นไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ4 เหรียญ 50
ละลายหมดแล้วเนี่ย
เส้นหายไปหมดแล้วอะ มันเป็นน้ำตาลทรายแดง แต่ว่ามันน้อยมากเลยอะน้อยมากจริงๆมันหายไปหมดแล้วกินไปแค่2 คำเองอะผมต้องซื้ออีกอันนะ Hokkien Mee Curry โอ้เมนูประมาณนี้นะเนี่ย นาซีละมัก มาแบบมาเลมาเลแบบนี้นะ
นาซีละหมักห่อละ 2.5นะ
ใช่ 2.5ก็เท่าไหร่เองอะไม่ถึง20เนี่ยไม่ถึง20ใช่ป่ะ
อืม
ไม่แพงเลยนะ นาซีละมักแบบ traditional 20 บาทมั้งเนี่ยใช่ไหม2 เหรียญ 50ไม่เยอะนะมันเหมือนเป็นแบบอาหารแบบกินเร็วๆกินแบบอาหารเช้าอะไรอย่างเงี้ยนะ ดูมีปลามาหนึ่งอันนะหวานๆมีกลิ่นแมงดานิดๆไม่รู้เขาใส่แมงดาด้วยป่ะนะ แต่มันแบบปลานาซีละมักอะ แต่ว่าเครื่องใส่ไม่ครบนะเป็นแบบเหมือนกินเร็วๆถ้าเครื่องครบมันจะแบบ เป็นปลาตัวเล็กเยอะกว่านี้ นี่เป็นเหมือนปีนังหมี่ป่ะนี่เหมือนเป็นพริกเผาด้วยนะแล้วก็เป็นน้ำไม่แน่ใจว่าน้ำซุปอะไรอ่ะ
ใส่หมดเลยเนาะ
ใส่หมดเลยไม่รู้ไม่เผ็ดขอเพิ่มได้ป่ะ
โอ้กลิ่นหอมเลยนะ
มันเป็นเส้นอะไรอ่ะ
มันมีสองเส้นมีเส้นหมี่แล้วก็เนี่ยเหลืองๆมันมีเส้นเหลืองยากิโซบะ
เออ <laughs> แปลกดีว่ะ จริงๆมันใส่กุ้งนะแต่ว่าแพ้กุ้งก็เลยขอเขาเป็นแบบของจีนนะ
กินน้ำก่อนนะ
น้ำซุปเป็นไง
อืมอร่อย
อร่อยเหรอ
แต่ว่าไม่เผ็ดนะ
ไม่เผ็ด
มันสีมันเป็นอย่างนี้
เส้นเป็นไงเส้นลองเส้นหน่อยสิ
อร่อยใช้ได้
เส้นอร่อยใช้ได้นะ เอออันนั้นน่าจะเป็นเต้าหู้ใช่ไหมเต้าหู้เออ
อยากได้พริกอีกอ่ะ
บรรยากาศเจลูตองตอนกลางคืน เนี่ยก็เป็น Hokkien Mee Lor Mee เมื่อกี้สั่ง Lor Mee ไปนะเนี่ยราคา 6.8 ริงกิต คือร้านตรง Friday เจลูตอง Night Market มันก็ไม่ได้เยอะนะ แต่ของอร่อยนะ บรรยากาศแบบว่าบ้านๆมีเฉพาะวันศุกร์ แต่ผมอาจจะมาดึกแล้วด้วยแหละมันก็เลย คนค่อนข้างน้อยร้านก็เลยเหมือนจะเริ่มปิดไปแล้วนะครับ วันนี้มากิน Lor Mee นะ ที่ตลาดเจลูตง Night Market คนพอดีไปกินตอนเที่ยงแล้วเขาบอกว่าให้มากิน Lor Mee
อ๋อ
ที่เจลูตงจะมีเฉพาะวันศุกร์นะครับนี่ Lor Mee นะ How much?
6 ringgit.
6 ringgit อ๋อ86 86 48ใช่ป่ะ นี่คือแบบบรรยากาศแบบว่า บ้านๆเลยนะครับ
I have.
เนี่ยอยู่ตรงตลาดเจลูตองร้านไม่ค่อยเยอะนะครับแต่ว่า พอดีค
Where can I over there?
นท้องถิ่นนะเขาแนะนำให้มานะต้องลองเขาบอกว่าทีเด็ด
อ่า
Lor Mee อะไรไม่รู้ดำๆอันนี้มันเหมือนแบบมีแบบสุกี้ป่ะ อะไรไม่รู้นะเขาบอกให้ราดลงไปเลยป่ะ
ก็ผสมเลยเอาไปเลยมันน้ำคือพริกก็แหละ
หรอ เฮ้ย โห คนคลัก
ทุกคน
กลิ่นไม่คุ้นเคยเลยว่ะ
นี่แบบนี้ไม่เคยกินเลยอ่ะ
ไม่เคยเห็นในไทยนะ
น่ากินนะ ลองมี่
คือไปที่ KL อ่ะก็ไม่เคยเห็นแบบนี้นะ มันน่าจะมีที่ปีนังอย่างเดียวป่ะนะ คือที่น่าเท่าที่สังเกตอะเส้นมันมักจะมาแบบเนี่ย เหมือนแบบเส้นเหลืองใช่ป่ะแล้วก็แบบเป็นเส้นหมี่อะ
เออเขาผสมแบบเส้นสองแบบแล้วก็ถั่วงอก
ทำไมไม่รู้นะ หวานหวานแปลกดีก็อร่อยนะ อร่อยดีฮะ
อูมามิป่ะ
อูมามิ
ดีไหม
ไม่กินพะโล้ด้วย อร่อยนะครับ แล้วก็นี่เป็นอะไรนะ ชาเกก้าอะไรสักอย่างนะครับ มันอารมณ์เหมือนแบบคล้ายๆกับขนมผักกาดป่ะไหนลองเขี่ยๆดูสิ
เขาขึ้นไปเสียงด้วยนะชาเกกะ
อ๋อนี่ไง เป็นเหมือนแป้งๆนะ คล้ายๆขนมผักกาดนะ แล้วก็แบบเป็นเหมือนซีอิ๊วดำ ลองกินดีกว่า
ร้อนไหม
ขนมผักกาดครับ อร่อยดี
อันนี้เราเลือกแบบ spicy นะ มัน spicy ไหม
นิดๆนะ กลมกล่อมอ่ะ อร่อย เหม็นแบบเหม็นไหม้กระทะเลย ต่อด้วยขนม <laughs> ขนมอีกแล้วครับทุกคน เราจะลองตัว Cooling Lemon Jelly นี่นะ ไม่รู้เป็นยังไง แต่ว่าขนมน่ากินนะเนี่ย เขาทำแพ็คไว้อยู่แล้วเนี่ย
เหรียญเริ่มเยอะแล้วนะ
เขาใส่อะไรไปลิ้นจี่เหรอ
เออแล้วเราเอาน้ำแข็งด้วย
อ๋อแล้วเป็นน้ำแข็ง อ๋อเป็น
นี่สาม
take away how much
พอดี three โอเค five five
มาแล้วทุกคน
ไม่ช้อนนะ
Cooling Lemon Jelly <laughs> กลิ่นมะนาวกลิ่นมะนาวชัดมากเลย
น่ากินนะ
อ๋อ มันมีแบบเยลลี่เยลลี่นะ เนี่ย
ทีเด็ดปะ
หวานน้อย เปรี้ยว
หรอเขาต้องชอบแน่เลย
อร่อยอร่อย
ขอกินบ้าง
อร่อย ชูเปรี้ยวอ่ะ ดีฮะอันนี้ ต้องลองนะ
Cooling Lemon Jelly
ใช่ คือจริงแล้วขนมลักมันคือกระจังเนาะ
เออ
แล้วก็พวกเซนดอลหรือลอดช่องอ่ะ
แต่อันเนี้ยเขา
แต่อันนี้อร่อยดีอะ เมื่อคืนไปขึ้นปีนังฮิลมา เราพยายามที่จะเดินขึ้นไปนะครับ เส้น route ของ Heritage มัน4 โลใช่ป่ะ แต่ว่า มันเป็นบันไดหมดเลยทุกคน แล้วฝนมันตกก็เลยเดินขึ้นไปได้แค่midway นะ
ไม่มันหลอนด้วยปะ
หลอนด้วยโคตรมืดเลย แล้วก็กลัวงู ก็เลยไปขอขึ้นกระเช้าครึ่งทางขึ้นไปข้างบนสุดแล้วก็ลงมานะครับ ก็ วันนี้ก็เดี๋ยวไป หาอะไรกินตอนเช้ากัน ก็คือเดินมั่วมาก เราไม่ค่อยเน้นไปตามที่คนอื่นเขาไปกัน <laughs> เราเดินมาเจอร้านโรตีที่เหมือนแบบ local เขากินกันนะ แล้วก็คนอย่างเยอะฮะ เดี๋ยวให้ดูคน ดูคิวดิ คิวเยอะมากแล้วทุกคน แล้วทุกคน เช้าวันเสาร์อะ โรตีบาก้านะฮัตตันเลนถนนฮัตตันเลนนะนี่ร้านนี้นะครับ โอ้โห ไม่แพงเลยประมาณ 40-50 บาทเองนะ แล้วก็มีเป็น พวกโกปีเนี่ยนะครับ นี่ ลองอะไรดีล่ะ ต้องคิดแล้วล่ะต้องคิดแล้วเดี๋ยวข้างหลังเขาด่าเอาไว้คนเยอะจริงๆครับ <laughs> ดูดิเขาเอาโรตีมาทำเป็นวงๆอย่างนี้นะทุกคนแล้วก็เอาไข่เนี่ยต่อเข้าไปตรงกลาง น่ากินแค่ไหนดู บังแกดู professional มากนะครับ ดูดิ โอ้โห น่ากินอ่ะแล้วก็ดูสะอาดสะอ้านนะครับเนี่ย เขาโรยชีสแบบนั้นเลยอ่ะ เน้นๆเน้นๆ โอ้มีแบบเผาชีสอย่างนี้เลยทุกคนเฮ้ยโคตรเท่ ได้เบอร์มา นั่งรอฮะ ที่เจอคน ซาบาเป็นคนมาเลเหมือนกันนะเขาอยู่ อีกเกาะหนึ่งข้ามไปเขาบอกว่า อาหารแบบนี้มีที่ปีนังที่เดียวนะ ใน KL ก็ไม่มีนะครับ ลองกันครับทุกคนโกปิโอ แบบร้อนบอกเขาไม่ใส่น้ำตาล มีความหวานหวานอยู่แล้วนะแต่ว่าไม่หวานมากอร่อยดี ส่วนนี้เป็นชานมเป็นไงบ้างอะ
ไม่ค่อยเข้มนะหมายถึงว่ามันก็ ปกติอะแต่ว่าสั่งเขาหวานน้อยได้ก็ไม่แย่
ชาใต้เหมือนเข้มกว่าป่ะ เนี่ย
ชาใต้เข้มกว่า
นี่ทุกคนโรตีข้างในแบบชีส เหมือนมีไข่ด้วยป่ะ
เหมือนไข่เจียว
น้ำไม่กินแบบเป็นพวกแบบแกงแขกๆแล้วก็นี้เป็น เขาชื่อมันชื่อโรตีนะทุกคนมันอ่านว่าอะไรอะโรตีบารัตเทเลอร์นะแต่มันคล้ายๆกับ อะไรอะ
เหมือนขนมปัง
ขนมปังคลุกไข่แล้วก็นี่เป็นน่าจะเป็นอารมณ์เหมือนมัสมั่นไก่กินคู่กัน ลองซิ กินเปล่าๆก่อนนะ อร่อยเลย
กลิ่นตีขึ้นมาเลย
ลองจิ้ม อร่อย ถ้าคนชอบอาหารอินเดียนะฟินนะเนี่ย แต่ถ้าเกิดคนไม่ชอบกินเครื่องเทศอ่ะพีคนะ
หรอ
กินแรงมาก
จะพีคป่ะ
กินแรงมากเนี่ย
หรอ อันนั้นอ่ะ
อันนี้เป็นตัวโรตีชีสใช่ไหม มีไข่ทุกคน อันนี้เหมือนมัสมั่น
เบาใช่เบา
อร่อยดีเป็น stop แรกนะเดี๋ยวแวะกินไปเรื่อยๆหาอะไรที่แบบคน local เขากินกันเนาะทุกคน ต้องจัดเน้นๆเลยแบบมีไข่มาเลยนี่ ราคาจานละประมาณ 3 40 50อ่ะ คือถูกนะเอาจริง เดี๋ยวเจอกันร้านต่อไปเดี๋ยวครับ Talk at ชาวรัสตานะชื่อชาวรัสตาอย่างนี้เลย <laughs> อ๋อนี่ถนน จารันเชาลาซ่านะจารันนี่แปลว่าถนน มีเกาลัดขายอยู่ด้วยอารมณ์เหมือนเยาวราชเลยอะ เดินมาเจอ
มะนาวด้วยป่ะ
อันหนึ่ง walking street อันหนึ่งนะ เป็นปอเปี๊ยะแบบ handmade นะทุกคนดูดิ อาแปะแก ควงแป้งอยู่ ทำแบบ handmade เลยนะ เดี๋ยวเขาห่อให้ทุกคน เมนูก็แบบ อันละ9 บาท8 บาท
เขาบอกว่ามันเป็นไส้พีนัท
หรอ
อืม
มันไส้ peanut เหรอ ดูคุณลุงเขาห่อ เออ
เหมือนโรตีอยุธยาบ้านเรา
เออมันคือแป้งโรตีป่ะ
แต่ไส้น่าจะไม่เหมือนกันเออมันเหมือนแป้งอยุธยาโรตีอยุธยา เนี่ยข้างหลัง
อ๋อนั่นไงเขาก็ทำสดเหมือนแป้งโรตีที่แบบอยุธยาเลย
อ๋อ This is peanut, right? Peanut อ๋อ
มาแล้วทุกคนปอเปี๊ยะแบบห่อมันคือโรตีใช่ไหมแต่ว่าข้างในมันเป็น peanut นะ เป็นถั่ว
ข้างในน่าดูจากลักษณะแล้วเหมือนขนมตุ๊บตับ
ตุ๊บตับเหรอเหรอ อืม หัวรู้เลยมันเป็นขนมอะ
อืมตุ๊บตับ
ผมตุ๊บตับห่อด้วยแป้งโรตีไม่เคยเห็นนะดูดิอุ้ย อร่อยดีนะ
กินเพลินดีนะ
อืม มันคล้ายๆนี่เลย อารมณ์มันก็เหมือนกินโรตีบังอะแต่ว่าข้างในเป็นน้ำตาลแต่อันนี้เป็นถั่วกับน้ำตาล
เหมือนโรตีอยุธยา
อันนี้อร่อยดูได้ประโยชน์กว่าโรตีที่เป็นน้ำตาลอย่างเดียวนะเมื่อกี้กิน street food แล้วใช่ไหม ที่มันเป็นขนมเหมือนโรตีเดี๋ยวมาต่อร้านชื่อว่าคาเฟ่เคนพิงนะ นี่ ข้ามถนนไป เดินตรงมาจากตรงถนน เมื่อกี้ฮะไม่ไกลนะครับ เหมือนเขามีเป็นหมี่แล้วป่ะแล้วก็เป็นพวกแบบโกปีเนาะ คนเยอะอีกแล้วทุกคน ต้องรอที่นั่ง station ชงน้ำมันคือแบบคลาสสิกมากเลยทุกคนดู ยังไม่หยุดทุกคนยังไม่หยุด <laughs> เคนพิงคาเฟ่
เหนื่อยอ่ะ
ขายเป็นพวกแบบโอเลี้ยงนะแล้วก็มี นี่เรียกว่า Lor Bak นะมันคือเหมือนเผือกทอดแหละแล้วก็มีทะเลทอดแบบเป็นกุ้ง แล้วก็น้ำจิ้มคือ คล้ายๆกับน้ำจิ้มเผือกทอดแหละผมว่าแล้วก็เป็นเหมือนน้ำจิ้มไก่ป่ะเนี่ยลองกินดีกว่า ลองกินตัวที่มันเป็นกุ้ง จิ้มตัวนี้กัน นี่ อันนี้หน่อยหนึ่ง กลิ่นกุ้งแรงมาก
มันเป็นตัวกุ้งเลยอ่ะ
กุ้งเน้นๆเลยนะ น้ำจิ้มสีดำนี่ อร่อยดีนะ เป็นพิงคาเฟ่ จริงๆแล้วเขามีหลายร้านในนี้นะครับ มีเป็นวันตันหมี่ด้วยนะแล้วก็มีเป็นเหมือนแบบชาก๋วยเตี๋ยวซึ่งคล้ายๆผัดไทยนั่นแหละ แต่ว่าอันนี้มากินเฉพาะ Lor Bak นะเพราะเดี๋ยวจะไปหาอะไรกินอย่างอื่นต่ออีกครับ ที่เมื่อกี้เรากินเนาะ อยากจะบอกว่าตัวที่มันเป็น เผือกทอดเอ้ยเต้าหู้ทอดกรอบนอกนุ่มในโคตรทุกคนดูดิ นี่ตัวนั้นอร่อยมาก ส่วนกุ้งก็เน้นๆแบบนี้เลย แต่น้ำมันแอบดำหน่อยนะครับลุง <laughs> ทุกคน มาหาของกินต่อนะครับที่ Little India ที่ปีนังนะ เมื่อกี้เพิ่งไปวัดเจ้าแม่กวนอิมนะครับเจอพี่คนไทยเป็นพี่ในศาลเจ้าเลยแกแนะนำบอกว่าวัดที่เจ้าแม่กวนอิมตรงแถว Little India เนี่ยคือศักดิ์สิทธิ์มากให้มาขอพรได้เลยนะครับถ้าเกิดใครมาที่นี่นะครับ นี่แล้วก็ตอนนี้เราก็เดินมาถึง Little India แล้ว อยู่แถววัดเจ้าแม่กวนอิมนั่นแหละ ชื่อร้านว่าอะไรเนี่ย นาซีดาวกาคาซิมมุตตาฟามากินตัวนาซีกันดานะครับ
ที่พักเขาแนะนำมานะ
เออใช่ที่โรงแรมเขาแนะนำให้มาลองร้านนี้เป็นพวกแบบแกงๆอย่างเงี้ยเนาะ ค่อนข้าง ดูแล้วเหมือนกันหมดเลย
แปลกตาอันนี้เหมือนในนี่เลยอ่ะ
นี่เหมือนก๋วยเตี๋ยวไง
ไม่ มันเหมือนผักกาดดอง
มันเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวป่ะ
เส้นที่ไหน
อ๋อผัก แดงๆนี้น่ากินนะแต่ไก่เหมือนไก่ทันดูรีนะน่ากินดี โอ้ว้าว look nice นาซีกันดาครับทุกคน ก็มันเหมือนเป็นข้าวแล้วก็ราดพวกแกงหลายๆอย่างเนาะมีสั่งไก่แดงๆมาด้วยจานนี้140กว่าบาทนะ อาหารอินเดียค่อนข้างราคาสูงอยู่นะ กลิ่นหอมเครื่องเทศมาก <laughs> เฮ้ยเฮ้ย อร่อยอ่ะแต่ข้าวแอบแฉะๆนะ กลิ่นไม่พีคนะแต่ว่า มันนุ่มนวลมากเลยอะ ไก่คือชิ้นโคตรใหญ่ มาปีนังต้องลองให้ครบอาหารทุกแบบ นะมาเล อินเดีย จีน อาหารไทยไม่ต้องลอง แต่มีหลายร้านอยู่เหมือนกัน เดินแบบร้อนมากข้างนอกนี่มาลองกินไอศครีมนะชื่อร้าน อ่านเอาเองแล้วกันนะผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกอ่านผิดอ่านว่าอะไรอ่ะ ฮีอะไรนะ Hema Hema <laughs> ยิ่งอ่านยิ่งดูแย่ว่ะ Hema Hema Artisan นะครับไอศครีมคือรสชาติเนี่ย เขาบอกว่าเขาเปลี่ยนทุกๆสัปดาห์เลยนะ เยอะมากเลยแล้วก็ ค่อนข้างให้สกู๊ปใหญ่นะครับ เดี๋ยวลองกินดูเนาะ Hemahema ฮะยิ่งอ่านยิ่งแย่เว้ยไม่เอาเดี๋ยว นี่ร้าน Hemahema นะครับ อันนี้เป็นตัว Pu'er tea นะใช่ปะ
ผูเอลที
แล้วก็ข้างล่างนี่เหมือนเป็น
burnt butter and sake
เอ้ย หรือว่า Pu'er tea คือล่าง
อันเนี้ยที
เหรอข้างล่างเป็น burnt butter sake เหรอดูดิอันเบลเลอร์เลยเทียบกับนิ้ว
อะไรนะ
<laughs> อันนี้อร่อย
อืม
อันนี้อะไรอ่ะ
อุ้ย อันนี้ burnt butter and sake
เออ burnt butter sake อร่อยนะ
อุ้ยอันนี้โคตรอร่อยอ่ะ
มันไม่กินสาเกด้วย
เนื้อมันดีนะเนื้อมันละเอียดมากเลยอะแล้วแบบมันมีความหนึบอะกินนะ
ดูดิ ต้องกินต้องกิน ยังไม่จบทุกคนมากิน beef soup นะเป็นซุปเนื้อนะครับนี่ beef soup <laughs> ที่ไหนอะ ที่เคไดโกปี้ มาลาบา คือ เขาจะรวมร้านหลายๆร้านเนี่ยอยู่ภายใต้เหมือนเป็นแบบ ศูนย์อาหารนะ นี่ มันเป็นแบบ เนื้อมันเหมือนเอ็นแก้วทุกคนแล้วก็เป็นบะหมี่นะซุปดูข้นคลักเลย เสิร์ฟมาพร้อมกับเหมือนเป็น อะไรอะ ซอสศรีราชา
เส้นดูดีนะ
น้ำซุปคือน่าจะกระดูกหมูข้นคลักเลยดูดิ ขึ้นแบบเป็นแบบมันหมูเลยอะ เส้นคือลวกมาดีมากน้ำหอมมากเลยอะ อร่อยเส้น ลวกมาไม่สุกไม่ ลวกมาพอดีอ่ะ แล้วดูเนื้อดิ จิ้มตัวแบบ ศรีราชาหน่อย เอ็นแก้วด้วยทุกคนอร่อยมากร้านนี้ครับ ก๋วยเตี๋ยวเนื้อ ทุกคนครับวันนี้เราเดินกินมาทั้งวันนะเมื่อย ก็เลยมาหาร้านนั่งชิวๆ เดินมาแถวๆย่านถนนเลิฟเลนนะครับ พอเจอร้านหนึ่งนะชื่อว่า Gravy Baby ร้านเขาสวยมากเลยทุกคนดูดิ เปิดตั้งแต่8โมงเช้าทุกคนถึงมืดเลยนะก็คือมีเสิร์ฟ breakfast ด้วยนะครับแล้วก็เป็นพวกอาหารแล้วก็เครื่องดื่มค็อกเทลอร่อยมากทุกคนสั่งเขาหวานน้อยแล้วได้หวานน้อยจริงๆนะครับแถมชงแบบว่ารสชาติเข้มข้นใช้ได้เลย ราคาค่อนข้างแรงนิดนึงนะเพราะว่าเขาน่าจะมีเรื่องของภาษีแอลกอฮอล์ที่น่าจะสูงนะครับที่นี่ แต่ว่าก็สามารถทำให้เราคลายร้อนได้นะเดินมาเหนื่อยมากวันนี้ เดี๋ยวจบจากนี้แล้วเดี๋ยวเราจะไปขึ้นรถทัวร์ overnight ไปกินกันต่อที่มาลากานะครับเดี๋ยวมาเจอกันต่อที่มาลากาครับไปก่อนละครับบ๊ายบายเจอกันที่มาลากาไปเลย